สวัสดีครับผม ผมมิ้ม แม็คโครลาวครับ นานจังแล้วครับไม่ไม่ได้ ทำคลิปไม่ได้พบกัน พอดี ผมก็ได้ลาออกจากการขับแมคโคร ของตาเกดินแล้วครับ พอดีวันนี้เห็นรถแมคโครมาขี่มอโต้ที่ข้างบ้านครับ ก็เลยมา มาท้ายไอ้เล่ หลังจากที่ห่างหายไปนาน ขี่ขึ้นไต่เป็ดครับ ฝีมือจังครับ โดยที่ไม่มีรั้วข้างเลยครับขี่ขึ้น ตอนนี้ผมก็ได้ยึดจากการขับแมคโครแล้วครับ ตอนนี้ผมไปทำรับเหมาทำฝ้าเพดานอยู่การนานๆได้ทำคลิปให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ นั่นนะครับ ขีบใส่ไตเป็ด โดยที่ไม่มีรั้วข้างเลย ถูกได้ไปกี่ กี่วัวกี่หลากครับ นึกว่าตัวนี้ก็ อยู่วายมาหลายวันเลยครับหลายเดือนแล้ว น้ำหนักคงจะไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าต้องเอาออกง่ายก็ครับ พอจากกองทวนเขา ทำการปลูกไว้ขึ้นแล้ว หลายเดือนครับที่ไม่ได้ทำคลิป หยุดจากการขับรถแมคโครไปเนี่ย ไปรับเหมาทำฝ้าเพดานอยู่ครับ ยกทุ่มยกทุ่มกับคิดถึงอาชีพ แมคโครครับ เห็นรถมาขี่มอโต้กลางบ้านก็เลย มาท้ายเพื่อนๆเลยครับ ที่มือจังกับ ใช้ รถไม้กับมัน จุก เอาตาลากเลี่ยมเลี่ยมมันลงกับจุกไว้ หายมันหายมันเลื่อนครับ มันยังไม่ได้ยึดการ์ดนะครับไม่แน่บางทีอาจจะ วนแล้วไปขับรถเหมือนเดิมแล้ว นี่เห็นว่า วันนี้นานครับ ก็เลย มาท้ายให้เพื่อนๆได้เลยกัน ไหวนานมานี้ดินก็ไม่ค่อยมีเลยครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่าราคาเป็นต้นพือเลยครับราคาวัวต่อ ครับผมกับคลิปนี้ก็ไว้ตอนนี้ก่อนครับไอ้จบมันบอกว่าปลาอ้อมก็ สวัสดีครับผม